สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้มีอัปเดตนะเรื่องของเอเลียตแอนเดอร์สันเชลซีเล็งที่จะดึงร่วมกับหลายทีมเลยนะครับผมอาจจะเป็นทีมอะไรบ้างเดี๋ยวไปรอฟังกันนะแล้วก็ ฝั่งของแกรี่เนวิลนะครับผมแนะบอกว่าเอ้ยเชลซีมันควรจะต้องซื้อตัวเก่าเข้ามาเพิ่มหน่อยไหมนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมฝั่งของอาร์เซมิโนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะได้ดึงกลับมาในช่วงตลาดมกราก็เป็นไปได้นะครับผมเนื้อหาส่วนหนึ่งจะเป็นไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะ ไปเริ่มกันที่ข่าวของคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกับเอเลียตแอนเดอร์สันนะก็จริงๆอาทิตย์ที่แล้วผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าเอ้ยเชลซีเนี่ยสนใจที่จะดึงกองกลางมาเพิ่มนะในปี 2026 แต่อาจจะไม่รีบร้อนอาจจะไปเป็นซัมเมอร์เลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก่อนหน้านี้ก็เล็งว่าเอ้ยอาจจะเป็นอดัมวอร์ตันหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมจากเดวิดออนสตีนนะมีการพูดถึงนะว่าเชลซีเนี่ยสนใจที่จะดึงเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับผมกองกลางนะทีมชาติอังกฤษของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปร่วมทีมนะครับผมเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่าการย้ายทีมของเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นในเดือนมกรานะซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 80-100 ล้านปอนด์ตอนนี้เนี่ยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกรวมถึงเชลซีที่ให้ความสนใจอยู่นะซึ่งใน 6 เดือนหลังจากนี้มันจะเข้มข้นมากๆและก็การไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยจะไม่มีผลต่อการย้ายทีมนะซึ่งถ้าฟอร์มดีเนี่ยก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับสโมสรใหม่มากกว่าที่จะเป็นการตัดสินใจจะดึงไปร่วมทีมด้วยเหมือนกัน นั่นหมายความว่ายังไงจากเดวิดออนสตีนอาจจะแบบเขาอาจจะตัดสินใจย้ายก่อนที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกก็เป็นไปได้นะจะได้แบบเฮ้ยตัดไปเลยสมาธิไม่ต้องมารบกวนเรื่องนี้อะไรพวกนี้นะก็อาจจะไปแบบย้ายไปก่อนแล้วก็ค่อยไปร่วมทีมฝั่งของที่จะเป็นฟุตบอลโลกน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็อย่างที่บอกแหละเดวิดออนสตีนบอกก็คือถ้าผลงานดีมันก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจเรียกความมั่นใจให้นักเตะแล้วก็สโมสรใหม่น่าจะเป็นแบบนั้นเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่านอกจากแมนยูแมนซีแล้วก็บาเยิร์นรวมถึงเชลซีเนี่ยจะมีทีมไหนเข้ามาสอดแทรกแล้วก็ถูกพูดถึงเกี่ยวกับเอเลียตแอนเดอร์สันหรือเปล่ารอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะไปพูดถึงกองหลังกันหน่อยนะครับผมกับอารอนอันเซลมิโนนะอันนี้เนี่ยรายงานจากแพทริกแบเกอร์ของสกายเยอรมนีนะครับผมพูดถึงแนวโน้มนะของฝั่งอันเซลมิโนเนี่ยว่าจะได้กลับมาร่วมทีมก่อนกำหนดหรือเปล่าด้วยนะหรือว่าจะถูกปล่อยยืมไปเลยนั่นแหละจนจบฤดูกาลแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีช่วงซัมเมอร์ใช่ป่ะรายงานจากแพทริกแบเกอร์ของสกายเยอรมนีเนี่ยบอกว่า อารอนอันเซลมิโนเนี่ยอาจอำลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวเลยนะหลังพบว่าเงื่อนไขลับในสัญญายืมตัวที่ตกลงกับเชลซีไว้เนี่ยซึ่งเปิดโอกาสให้ต้นสังกัดเนี่ยสามารถดึงตัวกลับมาได้ในเดือนมกราหากนักเตะไม่ลงสนามครบตามจำนวนนาทีที่กำหนดไว้โดยอันเซลมิโนเนี่ยพลาดโอกาสนำตามเงื่อนไขดังกล่าวนะครับผมเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาทำให้เชลซีเนี่ยมีสิทธิ์จะใช้เงื่อนไขนี้แม้ว่าฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยเชื่อว่าเชลซีไม่น่าจะเรียกตัวกลับไปช่วงกลางฤดูกาลหรอกแต่ฝ่ายที่กุมอำนาจตัดสินใจเนี่ยจะเป็นทีมเชลซีนะขณะที่ตัวนักเตะก็รู้สึกดีกับการค้าแข้งในฝั่งของเยอรมันนะและอยากจะอยู่ต่อเหมือนกันยังไงก็ตาม ฝั่งของอันเซมิโนเนี่ยไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะและแผนเดิมก็คือจะกลับมาที่เชลซีในช่วงซัมเมอร์โดยสโมสรเนี่ยประเมินศักยภาพของกองหลังชาวอาร์เจนตินรายนี้ไว้สูงมากและเป็นแบบระยะยาวด้วยแม้ว่าการยืมตัวครั้งนี้เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นดีลราคาประหยัดนะจะกลับกลายเป็นหนึ่งดีลที่คุ้มค่าที่สุดของดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ด้วยเหมือนกัน เขาก็อยากจะใช้ให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนาะจ่ายค่ายืมไปแล้วอะไรมาเนี้ยแต่เชลซีก็มีเงื่อนไขลับอยู่อย่างที่แพทริกแบคเกอร์เขาบอกก็คือว่าถ้ามันไม่ตามเงื่อนไขอ่ะมันก็เอากลับมาก่อนได้เลยตามกำหนดได้เลยเพราะว่าเชลซีก็โอ้โหขาดกองหลังอยู่ด้วยเหมือนกันนะแล้วบวกกับอันเซลมิโน่เนี่ยไปที่อยู่ที่บุนเดสลีกาแล้วก็ฟอร์มดีด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันตลาดมกราอะไรจะเกิดขึ้นกับกองหลังหรือว่าจะเป็นการดึงนักเตะเนี่ยที่ปล่อยยืมตัวกลับมาจะเป็นแบบอันเซลมิโน่จะเป็นมามาดูซาถึงตอนนั้นเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ และแน่นอนนะตลาดกำลังจะเปิดเนี่ยฝั่งของแกรี่เนวิลนะครับผมก็คือเป็นผู้สัมภาษณ์กรณีนะเป็นกูรูกับ Sky Sport นะครับผมมีการพูดถึงนะว่าจริงๆเนี่ยเชลซีควรจะต้องเสริมตัวเก่าเข้ามาบ้างนะครับผมแกรี่เนวิลเนี่ยพูดในพอดแคสต์ Sky Sport ว่ายังไงนะเขาบอกว่า ผมเนี่ยแค่รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงจุดที่เจ้าของต้องการนะแต่นั่นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของผู้จัดการทีมหรือนักเตะเลยปัญหาคือพวกเขาเนี่ยควรจะสร้างทีมเพื่อจะคว้าแชมป์ตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่สร้างทีมเพื่อรอให้เติบโตพอคุณรอให้เขาเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็เหมือนจะดีขึ้นนะแต่สุดท้ายอย่าลืมมันไม่เคยไปถึงจุดนั้นจริงๆหรอกเพราะว่าทีมอื่นมันก็จะโหดและก็เด็ดขาดมากไปในช่วงบางเวลาด้วยเหมือนกันเชลซีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวโหดๆอยู่ในทีมนะตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ใช่ทีมที่เล่นด้วยยากไม่ใช่ทีมที่เจาะยากเลยผมคิดว่าเจ้าของทีมสโมสรเนี่ยควรจะเข้ามาแทรกแซงบ้างนะแล้วก็เติมแกนหลักที่แข็งแกร่งเติม character ที่ดุแข็งแล้วก็ดุดันเพื่อช่วยพยุงนักเตะดาวรุ่งในทีมด้วย เอาจริงๆปะพูดเหมือนกูไม่รู้กูรู้อยู่แล้วเนี่ยอะไรมั่งที่บอกว่า สร้างทีมเพื่อรอการเติบโต ควรจะสร้างทีมตอนนี้เลยพวกอันนี้กูเคยพูดไปแล้วแต่ก็เห็นนี่ว่าทีมที่รอการเติบโตมันก็ได้แชมป์มาตั้ง2รายการใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าเจ้าของควรจะเข้ามาสอดแทรกบ้างแกรี่เนวิลมึงก็พูดไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าที่ฝั่งของมาเลสกาอึดอัดอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเข้ามาสอดแทรกแล้วการที่ไม่ช่วยสนับสนุนมาเลสกาในบางครั้งเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นประเด็นอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรหรือว่าจะมีแบบช่วง จะคอนแบบ press con อะไรมาเนี้ยแล้วจะมีนักข่าวขยี้เรื่องของแกรี่เนวิลหรือเปล่านะเดี๋ยวเราดูมาเลสกาจะตอบตัวยังไงหรือจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ โอเคก่อนจะไปที่3ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะเป็นข่าวโชคร้ายแล้วกันนะของนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับผมก็เพิ่งยิงในเกมที่เจอสเปอร์ชนะสเปอร์ไปได้ใช่ป่ะแล้วก็โดนนี่แหละมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับผมมาสกัดนะแล้วก็กลายเป็นว่าเจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะครับผม แล้วปัญหามันคืออะไรมันก็เป็นข่าวร้ายเลยเพราะว่าตรวจสแกนมาแล้วเนี่ย จะต้องผ่าตัดนะและกลายเป็นว่าเจ็บกระดูกแตกกระดูกหักเลยด้วยซ้ำนะครับผมofficial นะครับผมของลิเวอร์พูลเนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่า อเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายเดือนนะหลังจากเข้ารับการผ่าตัดในวันนี้อีซักเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับผมกระดูกแตกนะและเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวันจันทร์นะและจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนี่ยซึ่งรวมถึงกระดูกน่องแตกหักด้วยเหมือนกันกองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับผมจะได้รับบาดเจ็บนะจากการปะทะในช่วงที่ทำประตูขึ้นนำใส่ท็อตแนมและจำเป็นจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะหลังการวินิจฉัยนะครับผมได้มีการผ่าตัดบาดเจ็บที่ข้อเท้าในวันนี้ซึ่งรวมถึงกระดูกน่องแตกหักไปด้วยนะจะมีการฟื้นฟูของอีซักเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์ฝึกของแอ็กซ่านะโดยยังไม่มีกำหนดกรอบเวลาที่จะกลับมาลงสนามอย่างชัดเจนด้วย นะ มันจะได้อยู่แล้วมันจะกลับมาอยู่แล้วนะครับผมก็น่าเสียดายที่จะต้องพักไปกระดูกหักกระดูกแตกแบบนี้โอ้โหพักยาวอ่ะยาวน่าจะไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะกลับอ่ะถ้ามองในแง่ดีอาจจะกลับมาได้ก่อนจบฤดูกาลก็เป็นไปได้นะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยจะต้องพักนานแค่ไหนมีข่าวเพิ่มเติมเดี๋ยวไปมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะเอาใจช่วยตัวอีซักแล้วก็แฟนหงแดงไปด้วยกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปเป็นข่าวการย้ายทีมแล้วนะครับผมนี่ here we go ไปที่เรียบร้อยนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเล่าให้ฟังไปก่อนประมาณ2เดือนมั้งโรมาโน่เขาก็พูดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมโรมาโน่เนี่ยบอกว่าตอนนี้ here we go เป็นที่เรียบร้อยนะฝั่งของเอนดิกนะครับผมย้ายไปโอลิมปิกลียงนะ here we go นะครับผมข้อตกลงเนี่ยเสร็จสิ้นนะหลังจากที่มีรายงานพิเศษเปิดเผยไปเมื่อ2เดือนก่อนเอนดิกเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกลียงนะด้วยสัญญายืมตัวจากเรอัลมาดริดไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะและลียงเนี่ยรับผิดชอบค่าเหนื่อย 50% กองหน้าชาวบราซิเลียนนะครับผมจะกลับไปที่เรอัลมาดริดในเดือนมิถุนาปีหน้าด้วยเหมือนกัน ก็ไปเรียกความมั่นใจนั่นแหละเนาะก็เหมือนยังปรับตัวไม่ค่อยได้ยังมีเวลาลงเล่นน้อยไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะว่าเอนดิกเนี่ยย้ายไปที่ลีกเอิงแล้วผลงานมันจะเปลี่ยงปลางแค่ไหนนะรอดูไปด้วยกันนะครับผมอ่ะและทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝั่งของเอนดิกคนเดียวนะไปปิดท้ายกับคนนี้ด้วยนะครับผมกับนิคลัสฟลุกรุกนะครับผมก็ มันจริงๆมันมีข่าวกันมาแป๊บนึงนะเมื่อวานเย็นๆนะก็มีข่าวเอ้ยจะย้ายสุดท้ายก็มา here we go เลยนะครับผมในงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่านิคลัสฟลุกรุกนะครับผมย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานแบบ here we go การย้ายทีมเนี่ยเป็นแบบยืมตัวนะจนถึงเดือนมิถุนายน 2026 มิลานเนี่ยรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดนะไม่มีค่ายืมตัวและก็มีออปชั่นซื้อขาดราวๆประมาณ 13-14 ล้านยูโรและแบบไม่บังคับด้วย ทีนี้เขาบอกว่าฟลูครุกเนี่ยเลือกมิลานนะแม้ว่าจะมีข้อเสนอจาก2สโมสรในเยอรมันข่าวนี้เนี่ยถูกเปิดเผยตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนนะและตอนนี้ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็มีข่าวมีคลิปนี่แหละว่าไปอยู่ในแบบไปโผล่ในสนามบินที่มิลานแล้วด้วยเหมือนกันนะเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับผมสำหรับนิคลัสฟลูครุกนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นข่าววันนี้นะครับผมเชลซีเล็งดึงแอนเดอร์สันนะอ่ะแล้วก็เนวิลนะครับผมบอกว่าจะทวนเสริมกูรู้อยู่แล้วเอาอะไรที่กูไม่รู้มั่งได้ไหม <laughs> แล้วก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยอันเซลมิโน่เนี่ยจะได้มาร่วมทีมกับเชลซีเร็วกว่ากำหนดเดิมหรือเปล่านะเอาคิดเห็นคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอย่างเหมือนเดิมนะครับก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ